สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ครู Sasitorn Inkong จะมาแนะนำการใช้บทเรียนออนไลน์ของวิชา สามพันหนึ่งสองศูนย์เจ็ด การสนทนาภาษาอังกฤษ สอง คือวิชา English Conversation ทู นะคะ นักเรียนสามารถติดต่อครูได้โดยตรงเลยที่ ไลน์ บี ยู ที เอ สองห้าสองหก แล้วก็ tiger dreamy at yahoo dot com เกณฑ์การให้คะแนน คะแนนจะเก็บตามชิ้นงาน ครูจะสั่งงานผ่าน Google Classroom นะคะ ห้าสิบ คะแนน คะแนนสอบ ครูจะใช้ Google Form นะคะ เป็น Multiple Choice กลางภาค สิบ คะแนน ปลายภาค ยี่สิบ คะแนน แล้วก็คะแนนจิตพิสัยทั้งหมดจะมี ยี่สิบ คะแนน ในการเรียนรู้บทที่หนึ่งของเรา แต่ละบทครูจะให้งานเป็นบทนะคะ แล้วก็เอามาลิงก์เนี่ยมาให้นักศึกษาทุกคน บทที่หนึ่งเราจะใช้เกี่ยวกับการสนทนาและการทักทายตัวเองในชีวิตประจำวันประโยคง่ายๆที่นักเรียนนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน บทนี้ครูจะให้ สิบ คะแนน วิธีการเข้าไปทำก็คือให้นักเรียนเข้าไปที่ Google Classroom หาเครื่องหมายบวกจะอยู่มุมบนขวาของอุปกรณ์ของมือถือนักเรียนหรือแล็ปท็อปของนักเรียนนะคะ ให้กดคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียน Join Class แล้วก็ให้ใส่รหัสชั้นเรียนตามที่ครูบอกด้านล่าง H หก T Y D T O นะคะ ต่อไปใน Google Classroom ของเราจะมีลิงก์ ครูจะใช้ลิงก์นี้เพื่อการประชุมสาย หรือการเรียนออนไลน์แบบเห็นหน้ากัน ก็เดี๋ยวจะแจ้งเวลาให้ทราบภายหลัง คิดว่าเป็นเวลาที่นักศึกษาจะได้รับจากตารางเรียนตามปกตินะคะ นักเรียนก็เรียนอยู่ที่บ้าน ถ้าไม่สามารถมาเรียนที่วิทยาลัยได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็เดี๋ยวเราจะใช้ลิงก์นี้นะคะ ประชุมกันแล้วก็เจอกัน แต่นักเรียนต้องไปโหลด Meet มาก่อนนะคะ หรือ Zoom Google Meet Google Zoom มาก่อน บทที่หนึ่งก็จะมีตามนี้ ถ้านักเรียนเข้าไปแล้วมันจะมีตามหัวข้อต่างๆ นักเรียนก็เข้าไปทำให้เสร็จเรียบร้อย ส่วนกำหนดเวลาครูจะกำหนดไว้ในงานแต่ละชิ้น นักศึกษาก็เข้าไปทำให้เรียบร้อย ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ให้ติดต่อครูโดยตรงนะคะ จาก ไลน์ หรือจากอีเมลดังกล่าวที่ครูให้ไว้ แต่ละหัวข้อย่อยครูก็จะเข้าไปตรวจแล้วก็ส่งคะแนนให้นักเรียนคืน ผ่านทาง Google Classroom นักศึกษาก็จะเห็นคะแนนของตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องถามครูว่าได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็นักเรียนก็ติดต่อครูได้โดยตรงตามนี้นะคะ